นายหานศักดิ์เบญจศรีพิทักษ์ผู้ประสานงานกลุ่มคนเสื้อแดง 17 จังหวัดภาคเหนือเปิดเผยว่าวันนี้กลุ่มคนเสื้อแดงภาคเหนือจากหลายจังหวัดจะเดินทางไปต้อนรับและให้กำลังใจนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่จะกลับประเทศไทยโดยจะเดินทางด้วยรถบัสและรถตู้รวมแล้วกว่า 100 คันซึ่งรถทั้งหมดก็จะนำมวลชนของแต่ละจังหวัดไปที่สนามบินดอนเมืองส่วนค่าใช้จ่ายในการเดินทางจะช่วยกันออกค่ะ
ผมบอกว่าเราไปงวดนี้เนี่ยเราไม่ได้ไปม็อบไปประท้วงไปอะไรสักอย่างแหละ เราไปเพื่อให้กำลังใจส่งกำลังใจให้นายกทักษิณ ในการที่กลับแผ่นดินเกิดอีกครั้งหนึ่ง ส่วนกระบวนการทางกฎหมายก็ว่ากันไป เราไม่ก้าวล่วงไม่วิพากษ์ นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยบอกว่าที่เราไปกันงวดนี้ซึ่งที่ผมแจ้งกับทางพี่น้องผมเองเนี่ยว่า เราไปด้วยใจกันนะ เพียงแต่ว่ารถทุกคัน ผมประสานงานให้ แล้วที่เหลือก็เลี่ยรายกัน
ที่จังหวัดเชียงรายนางสาวจิรนันท์จันทวงศ์แกนนำกลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตยจังหวัดเชียงรายระบุว่าเตรียมที่จะเดินทางไปรับนายทักษิณด้วยเช่นกันแต่ว่ายังไม่ทราบจำนวนคนและก็จำนวนรถที่แน่นอนทางนี้ตนเองและคนเสื้อแดงเชียงรายยินดีที่นายทักษิณจะกลับบ้านเพื่อเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายค่ะ ที่จังหวัดขอนแก่นกลุ่มคนรักทักษิณรวมตัวกันเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมนัดหมายเดินทางไปรอต้อนรับนายทักษิณตามกำหนดการที่จะเดินทางถึงไทยในวันพรุ่งนี้ ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์พนวดีตันติศิรินที่ปรึกษาเครือข่ายสตรี 20 จังหวัดภาคอีสานเปิดเผยว่าจะจัดกลุ่มมวลชนออกเป็นทั้งหมด 11 ขบวนแบ่งตามพื้นที่เขตการเลือกตั้งในจังหวัดขอนแก่น รวมๆเกือบ 1,000 คนค่ะโดยวันนี้ก็จะออกเดินทางจากจังหวัดขอนแก่นในเวลาประมาณ 20 นาฬิกาซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเดินทางโดยรถยนต์ส่วนบุคคลทั้งหมดก็ตั้งใจเดินทางไปให้กำลังใจนายทักษิณค่ะ ส่วนที่จังหวัดกาฬสินธุ์ตัวแทนกลุ่มคนเสื้อแดงกาฬสินธุ์และกลุ่มคนรักทักษิณกว่า 40 ปี ก็เหมารถตู้เดินทางไปรอรับนายทักษิณชินวัตรหลังทราบข่าวว่าจะมีกำหนดเดินทางกลับไทยในวันพรุ่งนี้หลังรอคอยมานานกว่า 17 ปี นายอุทิศพรหมสิทธิ์ตัวแทนคนรักทักษิณจังหวัดกาฬสินธุ์เปิดเผยนะคะว่าได้จัดเตรียมสัมภาระแล้วก็เตรียมที่จะออกเดินทางโดยรถตู้ 4 คันนอกจากนี้ก็ยังมีพี่น้องเสื้อแดงอีก 18 อำเภอที่ได้ร่วมกันเช่ารถตู้เพื่อที่จะเดินทางไปรอต้อนรับนายทักษิณหลังจากทราบว่าจะเดินทางกลับไทยในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ลองไปนะ